ในยุคล่าอาณานิคมศรีลังกาถูกปกครองโดยอังกฤษ อังกฤษหวังจะให้ประชาชนของศรีลังกาหันมานับถือศาสนาคริสต์จึงมีการออกกฎเกณฑ์เบียดเบียนศาสนาพุทธ จนทำให้ศาสนาพุทธแทบจะสูญสลายไปจากศรีลังกาในช่วงนั้น แต่นับว่ากรุงศรีลังกายังไม่สิ้นคนดี ท่ามกลางความสิ้นหวังของชาวพุทธ มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อพระคุณานันทะได้ลุกขึ้นมาประกาศปกป้องศาสนา ด้วยการท้าศาสนาคริสต์โต้วาทีในที่สาธารณะ การโต้วาทีระหว่างท่านคุณานันทะกับบาทหลวงมีหลายครั้งหลายหัวข้อ แต่ฝ่ายท่านคุณานันทะก็ชนะทุกครั้ง ทำให้มีผู้ศรัทธาในศาสนาพุทธเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ด้วยแรงกดดันจากหลายฝ่าย ในที่สุดอังกฤษก็ยอมแก้กฎหมายที่กดขี่ข่มเหงรังแกชาวพุทธ และยุคมืดของชาวพุทธในศรีลังกา ทุกวันนี้ประเทศศรีลังกามีคนนับถือศาสนาพุทธอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ท่านคุณานันท์นับเป็นวีรบุรุษปกป้องศาสนาอย่างแท้จริง ขออนุโมทนาสาธุครับ